สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทิติบดินทร์ นาราชัย 6/2 เลขที่ 15 โรงเรียนอนุบาลกระบี่ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการทำแกงเลียงฟักเขียวกับปลาย่างครับ วัตถุดิบมีดังนี้ครับ 1. น้ำครึ่งลิตรครับ 2. พริกไทย ครึ่งช้อนชาครับ 3. เกลือ ครึ่งช้อนชาครับ 4. กะปิ 2 ช้อนชาครับ 5. ปลาย่าง 2 ช้อนโต๊ะครับ 6. ฟักเขียว 1 ถ้วยครับ เรามาเริ่มทำการทำแกงเลียงฟักเขียวปลาย่างกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเปิดแก๊สก่อนครับ 1. ใส่น้ำลงไปในหม้อครับ 2. ใส่เกลือลงไปในหม้อครับ 3. ใส่พริกไทยครับ 4. ใส่กะปิครับ 5. ใส่ปลาย่างครับ 6. ใส่ฟักครับ คนให้เข้ากันปิดฝารอให้ผักสุกครับ ผักสุกแล้วชิมรสพอดี ปิดแก๊สครับ ตักใส่ถ้วยครับ และนี่คือแกงเลียงฟักเขียวปลาย่าง กระผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ